Google My Business ปรับชื่อใหม่แล้วเป็น Google Business Profile ซึ่งจะทำให้คุณสามารถจัดการหมุดปักธุรกิจของร้านคุณได้ง่ายและสะดวกมากขึ้น วิธีการไปดูกันครับ โดยปกติถ้าเกิดว่าเราจะจัดการหมุดปักธุรกิจของร้านเราใช่ไหมครับ เราจำเป็นจะต้องล็อกอินผ่าน ยู อาร์ แอล google dot com slash business แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลของเรานะผม เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราถึงจะเจอหน้าตาแพลตฟอร์มแดชบอร์ดหลังบ้าน แล้วเข้าไปจัดการหมุดต่างๆที่เราดูแลอยู่ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ย เพียงแค่เราล็อกอินผ่าน Gmail ของเราเข้าไปก่อน แล้วเข้าไปที่หน้าแรกของ google dot com พิมพ์ชื่อธุรกิจของเราไปได้เลยครับผม เมื่อพิมพ์เจอเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นแท็บจัดการข้อมูลให้ปรากฏหน้าแรก เราสามารถที่จะเข้าไป edit ข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มรูปภาพ เพิ่มโพสต์ใหม่ ตอบรีวิวลูกค้า ดูสถิติต่างๆ จากหน้า Google Search หรือ Google Maps ได้โดยตรงนะครับผม โดยเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะผม ทาง Google Official เนี่ยเพิ่งประกาศมาว่าจะทำการ rebranding ใหม่นะครับผม จาก Google My Business เดิม เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Google Business Profile แล้วก็จะทำการอัปเดตฟีเจอร์ต่างๆ และทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราเนี่ยใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับผม โดยในปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยระบบก็จะ retire หรือยกเลิกการใช้งานแอปพลิเคชัน Google My Business ออกไปด้วยนะครับผม ซึ่งทำให้เราอ่ะสามารถจัดการผ่าน Google Search และผ่าน Google Maps ได้โดยตรง คือแบบเดิมเนี่ย เวลาเราจะจัดการหมุดปักต่างๆของเราเนี่ย เราจะต้องเข้ามาที่ ยู อาร์ แอล ของ google dot com slash business ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็คือต้องคลิกเข้าไปเพื่อเอ่อล็อกอินด้วยอีเมล เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะเข้าไปหลังบ้านเพื่อจัดการหมุดปักของเราได้ เมื่อเข้ามาในระบบหลังบ้านของเราแล้วเนี่ย เราถึงจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะจัดการหมุดปักตัวไหน แล้วก็จะแก้ไขอะไรยังไงบ้าง ถูกต้องไหมครับ แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ย เราแค่เข้าไปที่ google dot com หน้าแรกของ Google นะครับผม แต่ว่าเราต้องล็อกอินด้วย Gmail ของเราก่อนนะครับผม แล้วเราก็สามารถพิมพ์ชื่อร้านที่เรากำลังจัดการได้เลย เช่น อ่ะ สมมติผมดูแลร้านนี้อยู่นะผม ผมเพียงแค่พิมพ์ชื่อเข้าไปปั๊บเนี่ย ตัวแดชบอร์ดที่เคยต้องล็อกอินเนี่ย สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้เลย แล้วเราสามารถกดจัดการต่างๆ ได้จากหน้าจอหน้าแรกของ Google ได้เลยนะผม ไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างการ edit profile นะครับผม เราสามารถกดปรับเปลี่ยนข้อมูล เปลี่ยนเวลาเปิดปิดนะผม ตั้งค่าเมนู ตั้งค่าการจอง แล้วก็สามารถเพิ่มรูปภาพได้ได้โดยตรงผ่าน Google Search ได้เลยนะผม เมื่อกดเข้าไปที่ Business Information เราสามารถปรับชื่อธุรกิจได้ หมวดหมู่ของธุรกิจ คำอธิบาย วันที่เปิดบริการ เบอร์โทรศัพท์ ลิงก์เว็บไซต์ ที่อยู่ของเรา เวลาทำการนะผม และสามารถตั้งค่าต่างๆได้เลยทันทีนะครับ หรือว่าเกิดเราจะเพิ่มรูปภาพ ก็ไปตรงคำว่า add photo แล้วสามารถกดเลือกรูปภาพ อัปโหลดได้เลยทันที ซึ่งตรงนี้นะครับจะเหมาะมากสำหรับท่านที่มีธุรกิจแค่ไม่กี่ตัว แค่ไม่กี่หมุดนะผมสามารถพิมพ์ชื่อร้านมาแล้วสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะจัดการหมุดปักในส่วนตรงไหนนะผมสามารถกดดูรีวิวได้เลยทันทีนะผมกดเข้าไปก็จะโชว์รีวิวต่างๆ ที่มีลูกค้าเข้ามา ถ้าเกิดคุณจะอยากจะตอบกลับรีวิวนั้นน่ะก็สามารถที่จะพิมพ์กด reply และพิมพ์ตอบกลับได้เลยทันที ในนามของว่าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ หรือถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะดูรูปภาพ ล่าสุดที่มีลูกค้าอัพเข้ามาเนี่ยก็สามารถดูได้เลยว่ามีใครอัพรูปภาพมายังธุรกิจของคุณบ้าง แล้วรูปภาพนั้นเป็นยังไงนะครับผม ในแท็บโปรโมทนะครับผมช่องนี้นะครับผมเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเพิ่มรูปภาพเอ่อ เพิ่มการอัปเดต เช่นเป็นโพสต์เนี่ยสามารถตั้งค่าตรงนี้แล้วสามารถหารูปภาพและคำบรรยายมาอัปเดตแล้วก็โพสต์ได้เลยจากตรงนี้ทันทีนะครับ ถ้าเกิดคุณคลิกไปตรงคำว่าประสิทธิภาพหรือ performance สามารถเข้าไปดูสถิติหลังบ้านได้เลยว่าในเดือนที่ผ่านมานะผมมีคนค้นหาธุรกิจคุณเจอได้กี่คน มีคนโทรศัพท์มาหาคุณกี่ครั้ง มีคนกดนำทางกดดูเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยสามารถดูสถิติหลังบ้านต่างๆ เหล่านี้ได้เลยทันทีนะผม โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่ระบบหลังบ้าน คุณก็จะสามารถเห็นข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้เลยทันที ส่วนในแท็บที่สามนะผมแท็บ Customer เนี่ยเมื่อคลิกเข้าไปเนี่ยสามารถดูรีวิวของลูกค้าได้เลยทันทีนะครับว่าเขาพิมพ์อะไรมาเข้ามาบ้าง หรือในแท็บ คิว แอนด์ เอ นะผมสามารถเข้าไปตอบกับคำถามต่างๆ ที่ลูกค้าหรือมีคนถามเข้ามาในหน้า คิว แอนด์ เอ ของโปรไฟล์ร้านได้เลยทันทีนะครับผม สำหรับเวอร์ชันมือถือก็คือเช่นเดียวกันนะผมขอแค่เพียงคุณล็อกอินตัว Gmail ที่ใช้งานอยู่เนี่ยผ่านแพลตฟอร์มของเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะผม แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านของคุณเข้าไปเออหน้าโปรไฟล์ของ Google Business Profile เนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมา คุณสามารถกด Edit แก้ไขข้อมูลต่างๆ ตรงนี้นะผม และจัดการได้เสมือนทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ได้เหมือนกันเลยนะครับผม และสำหรับท่านที่สนใจนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับ trick การใช้งาน Google Map Google My Business หรือชื่อใหม่ Google Business Profile สามารถติดตามเราได้จากเพจ Google Maps ใช้เป็นประโยชน์เยอะและช่องทางต่างๆเหล่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ